เด่นตัวเดียวบนล่าง2สูตรนะครับ สูตรนี้เขาเดินมา ยาวนะครับ แล้วหลุดไปงวดนึงแล้วก็มาเดินต่ออีก3งวดนะครับ สูตรนี้นะครับเราใช้ เลขหมุน3ตัว ครั้งที่2กับครั้งที่3นะครับ เลขท้าย3ตัวครั้งที่2คือ6 4 8เลขท้าย3ตัวครั้งที่3คือ8 8 2นะครับ10 18 16 24 26 31คำนวณได้1นะฮะ งวดที่ผ่านมาออก8 9นะฮะ ก็เข้าที่เลข9นะฮะ อันนี้ก็ตัวเดียวบนล่างนะฮะสูตรที่2นะฮะ เลข9เข้าที่หลักหน่วยล่างนะฮะ สูตรก็ใช้หลักร้อยบวก2คงที่นะฮะหลักร้อยคือเลข5นะฮะบวก2เท่ากับ7นะฮะวันนี้คำนวณได้7สนับสนุนสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นไม่สนับสนุนสิ่งผิดกฎหมายนะฮะ แต่ว่าสูตรดับ 7นะฮะ ก็ เผื่อเขาจะไปบนก็ได้นะฮะไม่มีใครทราบนะฮะ ไม่ชนนะฮะงวดนี้ไม่ชน ก็เป็นเพียงแค่แนวทางเท่านั้นครับผม